สวัสดีครับกินนะครับจาก Unexpired Stories episode นี้ก็เป็น episode ที่ 17 แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาชวนคุยเรื่องของการทำ2อย่างพร้อมกันนะครับ ระหว่างการทำงานประจำกับงานที่ทำด้วย passion ล้วนๆ อาจจะเป็นหัวข้อที่หลายๆคนก็เจออยู่นะครับ รวมถึงผมด้วย พอดีผมไปเจอเรื่องนึงของหมอคนหนึ่งมาครับ ที่เขาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ไปด้วย เป็นหมอไปด้วย เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าอาชีพหมอเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความรับผิดชอบสูงมากใช่ไหมต้องจำยาโน่นนี่เยอะไปหมดเลย กลับกันเนี่ยดีไซเนอร์เนี่ยเขาจะใช้ความคิดความครีเอทีฟนะครับสองอย่างนี้เนี่ยมันดูเป็นเหมือนอยู่คนละฝั่งกัน แต่ว่าเขาทำพร้อมกันหรือว่าเขาแบ่งเวลาศึกษายังไง EP นี้เนี่ยก็จะมาชวนคุยนะครับ เกริ่นก่อนนะครับว่าหมอคนนี้เนี่ยชื่อว่าเคนซากาตะเป็นหมอกระดูกในเมลเบิร์นออสเตรเลีย เรื่องนี้เนี่ยผมสนใจเพราะว่าก่อนที่ผมจะรู้ว่าเขาเป็นหมอเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเห็นดีไซน์เสื้อของเขาก่อนนะครับแบรนด์ของเขาเนี่ยชื่อว่า Front Office ผมค่อนข้างชอบดีไซน์ของเขานะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบแนว workwear อยู่แล้ว แล้ว product line ของเขาเนี่ยมีทั้งเสื้อยืด กางเกง แจ็คเก็ต คือครบทั้งตัวเลย แล้วผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้สวยหมดเลยนะครับ อย่างเช่นแจ็คเก็ตสีน้ำตาล แจ็คเก็ตสียีนลายนิ้วมือ หรือว่ากางเกงจีบข้างเนี่ยสวยหมดเลยนะครับ ดูมีความเป็น modern workwear ที่ดี ระหว่างที่ดูอยู่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยนึกว่าเขาทำแค่เสื้อผ้าดีไซน์ขายนะครับ แต่ว่าดูไปดูมาเนี่ยเห็นเขาทำคลิปสั้นๆแบบ 1-2 นาทีเนี่ยเหมือนเป็น self documenting นะครับกึ่งๆอธิบายว่าดีไซน์แต่ละตัวที่เขาทำเนี่ยมี ref มาจากไหนนะครับ อ้างอิงจากประวัติศาสตร์หรือว่าวัฒนธรรมอะไรบ้าง แล้วเขาทำมาเป็น 10 คลิปเลยนะครับ ทั้งใน IG แล้วก็ YouTube ด้วย แล้วผมก็ลองกดฟังดูแบบไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ ซึ่งพอฟังจบแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นความรู้ที่ดีมากเลยนะครับ เกี่ยวกับแฟชั่นเนี่ยเลยคิดว่าอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังกันด้วย มาลองฟังเรื่องของเขาสัก 3 เรื่องแล้วกันครับ เรื่องนึงเนี่ยมันแค่ 1-2 นาทีนะครับ คือเขาทำแบบสั้นๆ แต่ว่าสรุปให้เข้าใจง่าย เรื่องแรกเนี่ยเรื่องของแจ็คเก็ต workwear นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีใครสงสัยไหมครับว่าพวกคอปกแจ็คเก็ต Carhartt เนี่ยทำไมมันถึงเป็นผ้าลูกฟูก เขาตั้งใจให้มันแตกต่างหรือว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง หมอเคนเขาเล่าว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยปลายคริสตศตวรรษที่ 18 นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยมีการปฏิวัติ พวกขุนนางระดับสูงหรือว่ากษัตริย์ของเขาเนี่ยโดนประหารจับเข้าไปในเครื่องกิโยตินกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยพวกขุนนางระดับสูงพวกนี้เนี่ยมีการแต่งตัวเพื่อแสดงชนชั้นของเขา เครื่องแต่งกายที่แบ่งชนชั้นที่สังเกตได้ง่ายเนี่ยก็คือเสื้อคอปกกำมะหยี่นะครับ หลังจากที่พวกขุนนางฝรั่งเศสกำลังโดนปฏิวัตินะครับ เพื่อนๆของขุนนางฝรั่งเศสที่เขาเป็นคนอังกฤษที่แบบมีชนชั้นเดียวกันอ่ะรู้ข่าวการปฏิวัติก็เลยแอบประท้วงนะครับ พยายามสนับสนุนเพื่อนขุนนางฝรั่งเศสของเขาเนี่ยแบบเชิงแสดงออก เขาแสดงออกโดยเปลี่ยน detail พวก hunting uniform หรือว่าเสื้อล่าสัตว์เนี่ยบริเวณตรงคอนะครับให้เป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนเสื้อที่พวกขุนนางฝรั่งเศสเขาใส่กัน แล้วในยุคต่อมาเนี่ย workwear designer เนี่ยก็ไปเอาไอเดียเสื้อที่คนสมัยก่อนใส่เนี่ยมาเป็น inspire ในการออกแบบเสื้อแจ็คเก็ต workwear แต่ว่าการที่จะใช้กำมะหยี่ผลิตเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะครับเขาไม่สามารถเอามาใช้ผลิตได้เยอะๆเขาก็เลยเปลี่ยนจากผ้ากำมะหยี่เนี่ยเป็นผ้าลูกฟูกแทน เราก็จะเห็นหลายแบรนด์มากๆนะครับที่ทำเสื้อ workwear แล้วก็ใช้ผ้าลูกฟูกหรือว่าคอปกลูกฟูก อันนี้ก็คือ detail เล็กๆเกี่ยวกับคอปก workwear ที่หมอเคนเขาแชร์มานะครับ ผมฟังเสร็จแล้วเนี่ยผมก็คิดตามแล้วผมก็ไปดูดีไซน์ของเขาต่อนะครับแล้วถ้าคนชอบ workwear เหมือนกันเนี่ยเว็บแรกเนี่ยก็อาจจะคิดเหมือนกันนะครับว่า โอเคเขาทำเสื้อแจ็คเก็ตของเขาใช่ไหมแต่ว่าทำไมแจ็คเก็ตของเขาเนี่ยมันเหมือน Carhartt เลยอะแบบเขาก๊อป Carhartt มาหรือเปล่าหมอเคนเนี่ยเขาก็ตอบประเด็นนี้ว่าเขาไม่ได้มองว่าเขาก๊อปนะครับเพราะว่าเขาก็ศึกษาประวัติศาสตร์มาแล้วพวก workwear designer พวกนั้นรู้ประวัติศาสตร์เขาก็รู้เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็เอาประวัติศาสตร์เนี่ยมาทำเป็นแนวของเขาเขามองว่ามันเหมือนเป็นการเข้าร่วมวงมากกว่าการไปก๊อปนะครับเพราะว่าเขาก็รู้ที่มาที่ไปไม่ต่างจากพวก workwear designer พวกนั้นก็เป็นคำตอบที่มีเหตุผลนะครับเพราะว่าเขาก็ศึกษามาจริงๆรู้ที่มาที่ไปหมดเลยแล้วก็สามารถเรียบเรียงลำดับการอธิบายได้ด้วย เรื่องที่2ก็คือเรื่องของกางเกง baggy แบบชาวซามูไร มีใครสงสัยไหมครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ชาติเดียวเลยนะครับที่ใส่กางเกงแบบใหญ่ๆแบบ baggy baggy ในการต่อสู้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกางเกงซามูไรของคนญี่ปุ่นเนี่ยชื่อของมันเนี่ยชื่อว่าฮากามะนะครับฮากามะเนี่ยตามแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นกางเกงที่มีจีบ pleat เยอะมากๆด้านหน้าของฮากามะเนี่ยจะมี pleat ทั้งหมด5พับนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีอีก2พับการดีไซน์แบบนี้จะเห็นได้ว่าจะทำให้ช่วงเอวเนี่ยกระชับแต่บริเวณขากางเกงเนี่ยมันจะบานออกนะครับเวลาใส่เนี่ยก็จะใส่ดูสบายๆเขาออกแบบให้ขากางเกงบานออกปิดบริเวณขาเพราะว่าเขาต้องการซ่อนการเคลื่อนไหวเท้าของเขาในระหว่างการต่อสู้นะครับ มันเป็นเหมือนการพลางตอนฟันดาบไม่ให้คู่ต่อสู้เห็นว่าเราอ่ะจะก้าวขาไหนก่อน ฮากามะเนี่ยมีอยู่2แบบนะครับแบบที่เป็นกระโปรงเรียกว่าอันดงกับแบบที่เป็นกางเกงเรียกว่าอุมาโนริ กางเกงแบบนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของบูชิโดนะครับหรือว่าจรรยาบรรณของซามูไรจีบ pleat 5พับด้านหน้า2พับด้านหลังรวมกันเป็น7พับเนี่ยความหมายของมันเนี่ยคือคุณธรรม7ข้อของบูชิโดนะครับก็คือความซื่อสัตย์ศักดิ์ศรีความภักดีความกล้าหาญความเมตตาความเคารพแล้วก็ความยุติธรรม ถ้ามองดีๆเนี่ยด้านหน้าของมันเนี่ยจะมี3พับทางด้านขวานะครับแล้วก็2พับทางด้านซ้าย ดูเหมือนสมดุลแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับมันคือแนวคิดของพวกแบบความงามในความไม่สมบูรณ์อะไรพวกนี้นะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย detail พวกนี้มัน detail จัดๆเลยนะครับ <laughs> แล้วหมอเคนเนี่ยเขาก็ไปศึกษาเรื่อง pleat พวกนี้เนี่ยแล้วก็เอามาทำเป็นเวอร์ชั่นของเขาเอง เขาเอาแนวคิดเรื่องความไม่เป๊ะความไม่สมดุลมาออกแบบกางเกงของเขาเองนะครับแล้วเขาก็ตั้งชื่อว่า Season Track Pants ด้านหน้าของตัวกางเกงเนี่ยจะไม่มี detail อะไรพิเศษนะครับแต่ว่าถ้าเรามองจากมุมข้างเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเอาจีบแบบกางเกงฮากามะเนี่ยหันหน้าเข้าหากันนะครับระหว่างกางเกงด้านหน้ากับกางเกงด้านหลังอันนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจดีนะครับเพราะว่าถ้าดูจากด้านข้างแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบริ้วจีบยาวลงมาเลย เขาออกแบบให้คนที่ชอบ detail เล็กๆพวกนี้ใส่นะครับถ้าไม่รู้เนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเป็นกางเกงจีบข้างธรรมดาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มี reference มาจากกางเกงซามูไรด้วย ตอนฟังครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ากางเกงซามูไรเนี่ยมี detail เยอะขนาดนี้นะครับคือ ไม่ได้คิดถึงเรื่อง pleat จีบเลยนะครับว่ามันมีความหมายอะไรหรือว่า กางเกงเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบยังไงบ้างตอนสู้รบ พวกนี้เนี่ยมันเป็น detail เล็กๆที่ละเอียดมากเลยนะครับ จาก2ตอนแรกนี้เนี่ยผมอยากไปศึกษาต่อเลยนะครับว่า detail ที่เหลือของแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าผมไปอ่าน2เรื่องนี้เพิ่มแล้วเจออะไรที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟังใน EP ถัดไป ไปต่อที่เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องของเดนิมนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้2เรื่องแรกเลยนะครับ มีใครสงสัยไหมครับว่าเดนิมคืออะไร พอเราพูดถึงเดนิมเนี่ยเราก็จะนึกถึงกางเกงยีนสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วก็ใช้ผ้า cotton ในการทอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดนิมเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับ คำนิยามของเดนิมเนี่ยจะเป็นเดนิมได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีหรือว่าผ้าประเภทใดประเภทหนึ่งนะครับมันขึ้นอยู่กับวิธีการทอหมอเคนเนี่ยเขาอธิบายว่าเทคนิคการทอแบบเดนิมเนี่ยคือเทคนิคการทอทะแยงนะครับแบบมีด้ายยืนกับด้ายพุ่งเนี่ยทอสลับสลับกัน อธิบายแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับกางเกงธรรมดาที่เราใส่กันเนี่ยการทอเนี่ยมันจะเป็นแบบด้ายยืนกับด้ายพุ่งเนี่ยทอสลับสลับกันแบบขึ้น1ลง1นะครับก็คือทอแบบขึ้น1ลง1ส่วนทอแบบเดนิมเนี่ยด้ายยืนกับด้ายพุ่งเนี่ยการทอนะครับตอนที่เขาทอเนี่ยมันจะเป็นขึ้น1ลง2หรือว่าขึ้น1ลง3เวลาที่ดูผ้าที่ผ่านการทอแบบเดนิมเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นด้ายเนี่ยมันจะเป็นแนวทะแยงเฉียง เราจะเห็นว่าสีของฝั่งด้านในกับสีของฝั่งด้านนอกเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเช่นกางเกงยีนครับด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าส่วนด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีขาว เพราะว่าสัดส่วนของการทอเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ พอเราเข้าใจคำนิยามหรือว่าเทคนิคการทอแล้วเนี่ยเราก็สามารถเล่นกับเทคนิคมันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผ้าวูหรือว่าผ้าขนแกะ หมอเคนเนี่ยเขาไปเอาผ้าวูมาจากเชตแลนด์นะครับมาทำเป็นเสื้อเดนิมปกติผ้าวูเนี่ยเราจะทำพวกเสื้อสเวตเตอร์กันหนาวกันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาทำการทดลองนะครับเขาทดลองว่าถ้าเอาผ้านุ่มๆของขนแกะมาทอด้วยเทคนิคแบบเดนิมเนี่ยมันจะเป็นยังไง ปรากฏว่าก็ออกมาดูสวยนะครับคือมันมีความพลิ้วผ้าเนี่ยมันดูนิ่มแต่ว่าดูแข็งแรงในเวลาเดียวกันแล้วก็ทดลองทำอีก 2-3 อย่างนะครับเช่นทำเสื้อเดนิมรุ่น Squid Ink Denim เขาไปเอาฝ้ายกับลินินเนี่ยทอเข้าด้วยกันโดยการใช้การทอแบบทอเดนิมนะครับแล้วเขาก็บอกว่ามันได้ผลลัพธ์ของทั้ง2อย่างเนี้ยมาผสมกันเลยได้ข้อดีของแต่ละอย่างเนี่ยมาผสมกันเลยเช่นได้ความทนความเบาแบบลินินแต่ก็ได้ความนุ่มของฝ้ายมาด้วย พอเขาทำออกมาแล้วเนี่ยสีมันก็ออกมาเงาๆด้วยนะครับ แล้วอีกอันนึงที่เขาทดลองแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจเนี่ยก็คือการทอเดนิมแบบลายนิ้วมือ อันนี้เนี่ยเราได้ไปลองของจริงกันมาแล้วนะครับของจริงเนี่ยเฟี้ยวเลยนะครับ หมอเคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทอแค่เป็นลายนิ้วมือนะครับแต่ว่าทำให้มันยืดได้ตามรอยของลายนิ้วมือด้วยนะครับอันนี้เป็นการทดลองที่เจ๋งดีนะครับผมว่าเขาค่อนข้างครีเอทีฟมากๆเลย การที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าใจเทคนิคในการทำก่อนนะครับมันเลยทำให้เขาเนี่ยได้ทดลองอะไรหลายๆอย่างเพิ่ม จาก3ตัวอย่างทั้งหมดพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นความรู้แฟชั่นแบบสั้นๆที่ดีนะครับคือมี story แล้วก็มีประวัติศาสตร์ด้วย ผมเลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ แล้วจากตัวอย่างพวกนี้เนี่ยคนที่ทำแล้วผมเอามาเล่าได้เนี่ยก็คือหมอนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยครับว่าเฮ้ยเขาเป็นหมอจริงเหรอวะแบบเขาดูรู้เยอะมากเลยอะ แต่เอาแบบจริงจังเลยนะครับแบบ seriously เลยนะครับคือเขาเป็นหมอจริงๆนะครับ ผมไปนั่งฟังเรื่องของเขามานะครับตอนก่อนที่เขาจะศึกษาเรื่องแฟชั่นพวกนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยหมอเคนเขาเป็นหมอกระดูกมาประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับในช่วงวัยแบบ 20-30 เนี่ย เขามีอนาคตที่ค่อนข้างมั่นคงเลยนะครับเขาวางแผนอนาคตไว้หมดแล้วว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับแฟชั่นเลยนะครับแต่ว่าพอถึงช่วงโควิดมาเนี่ยรัฐบาลประกาศควบคุมโรคเนี่ยทำให้เขาจากที่ต้องทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ถูกย้ายให้ไปช่วยคนป่วยอยู่ใน frontline ในคาสิโน ระหว่างที่อยู่ frontline ช่วยคนไปในแต่ละวันเนี่ยมีวันหนึ่งเขาเกิดอาการจิตตกนะครับเพราะว่าเขากลัวตายช่วงนั้นเนี่ยเขาไปอ่านข่าวมาว่ามีหมอหลายคนเนี่ยที่เสียชีวิตเพราะว่าใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิด ช่วงนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้มันก็โอ้โหมันก็น่ากลัวจริงๆนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันโคตร dark เลยเขาเครียดมากเลยนะครับเขาเครียดถึงขนาดเขียนพินัยกรรมให้ครอบครัวเขาไว้เลยซึ่งความเครียดนี้เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยไม่อยากทำงานแล้วนะครับไม่อยากเป็นหมอแล้วมันเหมือนแบบหมดไฟไปดื้อๆเลยแล้วเขาก็คิดต่อว่าถ้าสมมติเขาเป็นหมอต่อเนี่ยก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลไปตลอดชีวิตการทำงานเขาก็เริ่มกังวลนะครับว่าจะทำยังไงกับอนาคตของเขาดีแล้วในช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับจะตรวจทีนึงเนี่ยโอ้โหมันก็ลำบากมากเลยนะครับต้องต่อแถวต้องเข้าคิวซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็เหมือนกันนะครับหมอเคนเนี่ยถ้าเขาจะตรวจโควิดทีนึงเนี่ยเขาต้องเข้าคิวเหมือนคนทั่วไปเขาไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆนะครับ แล้ววันหนึ่งเขาทำงานเสร็จเขาก็กลับบ้านมาเปิดดูทีวีดูข่าวต่างๆแล้วเขาก็เห็นข่าวนักกีฬา Aussie Rules เนี่ยได้ตรวจโควิด5รอบผล test เนี่ยเป็นบวก2ลบ2แล้วก็อ่านค่าไม่ได้1แล้วเขาก็แบบเฮ้ยเขาเป็นหมอนะทำไมเขายังตรวจไม่ได้เท่านักบอลเลยอะ หมอเคนเขาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมานะครับเป็นไอเดียล้อเลียนสังคมก็คือเขา make up story สร้าง account ปลอมว่าเขาเป็นนักกีฬา Aussie Rules ของทีม Queensland Football Club ซึ่งทีมนี้น่ะไม่มีอยู่จริงนะครับเขาทำมาล้อเลียนสโมสรกีฬา Aussie Rules ในออสแล้วก็โพสต์ story วิธี diet อาหารแผนการเล่นของทีมที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนดูเป็นนักกีฬาจริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแต่งขึ้นมาเองหมดเลย แล้วคนในออสก็เข้ามาดูแล้วก็รู้สึกชอบ แล้วเขาก็ทำคอนเทนต์ล้อเลียนโดยการไปซื้อเสื้อทีมที่กากที่สุดในลีกนะตอนนั้นนะ แล้วก็ให้เพื่อนของเขาเนี่ยถ่าย photoshoot เหมือนได้ย้ายไปจริงนะครับแล้วเขาก็โพสต์บอกให้คนที่ follow เขาเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยเขาจะได้ย้ายไปทีมนี้แล้วนะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคือเขา make up หมดเลยนะครับ แล้วแบรนด์ bootleg เสื้อ Aussie Rules ที่เป็นแบรนด์ local ของที่นั่นเนี่ยเห็นแล้วชอบมากก็เลยชวนหมอเคนเนี่ยมาทำเสื้อล้อเลียนเพิ่มนะครับแล้วพอมาทำด้วยกันเนี่ยปรากฏว่าขายดีมากขายดีจนสหพันธ์ฟุตบอล AFL เนี่ยส่งจดหมายมาเตือนเรื่องลิขสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าเสื้อที่เขาทำล้อเลียนเนี่ยมันโจ่งแจ้งเกินนะครับมีติดชื่อจริงของทีมด้วยเขาก็เลยเปลี่ยนจากล้อเลียนจากชื่อจริงของทีมเนี่ยเปลี่ยนเป็น Queensland Football Club ที่เขาคิดไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมาตั้งแทนนะครับ แล้วก็ขายดีมากขายดีแบบว่าแป๊บเดียวเนี่ยคือโซเอาหมดเลยวาง3นาทีก็โซเอาหมดเลย ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโคตรจะ easy money เลยนะครับแล้วเขาได้ออเดอร์มาจากยุโรปด้วย แล้วพอขายดีเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มท้าทายแล้วนะครับจากที่ทำขำๆล้อเลียนสังคมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะครับแล้วเขาก็เริ่มคิดแล้วว่า2อาชีพนี้เนี่ยมันได้เงินทั้งคู่เลยนะพอแบรนด์เริ่มมีชื่อเสียงเขาก็อยากออกแบบเสื้อผ้ามากขึ้นเริ่มทำเสื้อเชิ้ตเดนิมเสื้อโครเชต์ แล้วก็จะ upscale แบรนด์โดยการไปใช้โรงงานผลิตในโปรตุเกส ด้วยความที่โรงงานในโปรตุเกสเนี่ยเขาผลิตให้แต่แบรนด์ดังๆนะครับที่โน่นเนี่ยเขาจะคัดด้วยว่าเขาจะผลิตให้ใครหมอเคนเนี่ยเขาก็ไปดีลกับโรงงานนี้แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับคอนเซปต์ทีมฟุตบอลแต่ว่าโรงงานเนี่ยไม่ทำให้นะครับเพราะว่าโรงงานเนี่ยไม่เข้าใจคอนเซปต์ของเสื้อแบรนด์ฟุตบอลที่อยู่ดีเนี่ยไปทำเสื้อเชิ้ตเดนิมหรือว่ากางเกงแนว tailor pants ที่เล่าให้ฟังในตอนต้นนะครับเขาก็เลย rebrand เลยนะครับเขากลับไปที่ห้อง Airbnb ของเขาเนี่ยแล้วเขาก็เปิดคอม เขาก็เปลี่ยนชื่อแบรนด์เปลี่ยนอีเมลเปลี่ยน username เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับจากทีมบอลควีนส์แลนด์เนี่ยก็เป็น Front Office ที่เปลี่ยนเป็น Front Office เนี่ยเพราะว่าเขาจะทำเสื้อผ้าแนว cutting เนียบๆนะครับเหมือนพวก outfit เนียบๆที่ฝรั่งเนี่ยมันใส่ไปทำงานกัน แล้วตอนที่เขาจะออกแบบเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ดีๆจะไปจ้างคนมาทำเลยนะครับอย่างที่ผมเล่าเรื่องสั้นให้ฟังในช่วงแรกเนี่ย ก่อนที่เขาจะออกแบบอะไรเนี่ยเขาจะศึกษาประวัติศาสตร์ของแฟชั่นก่อน แล้วเขาก็ศึกษาประวัติศาสตร์ของแฟชั่นได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แล้วเวลาที่เขาไปอ่านอะไรมาเนี่ยเขาก็ทำเป็นเหมือนบันทึก document นะครับว่าเขาไปรู้อะไรมาบ้างแล้วเหตุผลที่เขาดีไซน์เนี่ยคืออะไร อันนี้ก็คือ story สั้นๆของหมอเคนกับแบรนด์ Front Office นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังประมาณนี้นะครับเรื่องของหมอ Ken Sakata กับแบรนด์ Front Office ของเขา เอาจริงๆผมก็ได้ inspire จากเขาเยอะเลยนะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรให้อ่านอีกเยอะนะครับที่มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แฟชั่นเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆแล้วในคลิปนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างมาแค่3เรื่องนะครับในตอนต้นถ้าดูในช่องของเขาเนี่ยโอ้โหแบบมีอีกเป็น10เลยนะครับมีพาไปดูการประมูลผ้าวูขนแกะด้วย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องเขาไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่อง Unexpired ของผมเนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าผมมี merch ของช่องนะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของผมเนี่ยก็เข้ามาดู merch ของช่องได้นะครับผมทำเสื้อเชิ้ตที่สามารถใส่ไปเดทใส่ไปประชุมไปหาลูกค้าหรือว่าคุยกับผู้ใหญ่ได้ผมแอบใส่ลูกเล่นโดยการใส่กระเป๋าซ่อนข้างๆเหมือนพวกเสื้อแจ็คเก็ตแฮร์ริงตันด้วยนะครับผมชอบมากมีอาทิตย์นึงเนี่ยผมใส่3วันติดเลยนะครับ <laughs> ถ้าอยากสนับสนุนผมก็ฝากกดติดตามช่องแล้วก็มาซื้อเสื้อแบรนด์ผมได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ